แนวความคิดทางภูมิศาสตร์ยุคกรีก สภาพภูมิศาสตร์ของกรีก ภาคเหนือได้แก่ แคว้นมาซิโดเนีย เทสซาลี และอิไพรัส ภาคกลางได้แก่บริเวณที่เป็นเนินเขา เป็นที่ตั้งของนครธีบส์ นครเดลฟี ช่องเขาเทอร์โมปิเล และยอดเขาพาร์เนสซัส ซึ่งเป็นสถิติของอพอลโล หรือสุริยเทพ ตรงปลายสุดของด้านตะวันออกคือแคว้นอัตติกา ซึ่งมีเมืองหลวงคือนครเอเธนส์ แหล่งกำเนิดการปกครองระบอบประชาธิปไตย บริเวณคาบมหาสมุทรเพโลพอนนีซัส อยู่ตอนใต้ของอ่าวโครินธ์ เป็นที่ตั้งของนครรัฐสปาร์ตา ที่มีชื่อเสียงด้านการรบ และโอลิมเปีย ซึ่งเป็นสถิติของบรรดาเทพเจ้ากรีก ปัจจัยทางภูมิศาสตร์ที่ส่งผลกระทบต่ออารยธรรมกรีก ภูมิประเทศของกรีกประกอบไปด้วยภูเขา พื้นดิน และทะเล โดยกรีกมีพื้นที่ราบน้อย พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นภูเขาและหมู่เกาะในทะเลอีเจียน ประชาชนอาศัยอยู่ตามหมู่บ้านในบริเวณที่ราบเล็กๆ ในหุบเขาที่ล้อมด้วยภูเขาสูง ซึ่งเป็นอุปสรรคสำคัญในการติดต่อสื่อสาร ซึ่งสภาพทางภูมิศาสตร์เช่นนี้ทำให้แยกชุมชนต่างๆออกจากกัน ส่งผลกระทบให้แต่ละเมืองต้องแยกเป็นนครรัฐต่างๆ มากมาย ซึ่งเป็นอิสระไม่ขึ้นแก่กัน นครรัฐที่สำคัญได้แก่ นครเอเธนส์ นครรัฐสปาร์ตา พื้นที่ดินแดนส่วนใหญ่ของกรีกขาดความอุดมสมบูรณ์ และมีพื้นที่ดินแดนขนาดเล็ก ประกอบไปด้วยแม่น้ำสายสั้นๆ น้ำไหลเชี่ยวและพัดพาความอุดมสมบูรณ์ของดินไปจากลักษณะภูมิประเทศมีลักษณะคล้ายแหลมยื่นไปทางทะเล ทำให้กรีกมีชายฝั่งทะเลที่ยาว และนอกจากนี้ดินแดนของกรีกยังเป็นดินแดนที่มีทรัพยากรธรรมชาติอีกมากมาย อาทิเช่น เหล็ก ทอง เงิน หินอ่อน เป็นต้น อารยธรรมเริ่มต้นของอารยธรรมกรีก อารยธรรมไมนวน เป็นอารยธรรมที่เกิดขึ้นเกาะกรีซ โดยมีชาวครีตหรือชาวคริสตันเป็นชนพื้นเมืองของเกาะนี้ กษัตริย์ที่มีอำนาจมากที่สุดคือ พระเจ้ามินอส ราชวังที่สำคัญที่สุดคือพระราชวังคนอสซุส อารยธรรมไมซีนี เป็นอารยธรรมของพวกซีเนียน มีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองไมซีนี คาบมหาสมุทรโเพโลพอนนีซัส โดยบรรพบุรุษของชาวไมซีเนียนคือพวกเอเชียน มีความสามารถในการรบและการค้า ซึ่งพวกนี้ได้โจมตีเกาะกรีซ ทำลายพระราชวังนอสซุส และได้สร้างเมืองไมซีนีขึ้นมา ซึ่งมีป้อมปราการที่แข็งแรง ทำให้พวกเคเชียนมีชื่อใหม่ว่าไมซีเนียนตามชื่อเมือง ต่อมาพวกอีเชียนได้ทำการสงครามกับเมืองทรอยในสงครามโทรจัน เนื่องจากเมืองทรอยตั้งอยู่ในทิศตะวันออกเฉียงเหนือของเอเชียไมนอร์ กรีกยุคมืด โดยสงครามเป็นเหตุให้เศรษฐกิจกรีกพินาศ ซึ่งสร้างความยากจนและสับสนทางการเมืองซึ่งยาวนาน กษัตริย์ไมซีเนียนถูกแทนด้วยหัวหน้าเล็กๆ ผู้มีอำนาจและทรัพย์สินจำกัด ศิลปินได้หยุดการวาดรูปคนและสัตว์บนหม้อไห กรีกเพาะปลูกในพื้นที่ดินขนาดน้อยนิด มีคนตั้งถิ่นฐานน้อยลง และการสร้างการค้าสากลน้อยกว่าที่เคยมีมาเมื่อก่อน ซึ่งเรื่องราวต่างๆของกรีกยุคมืดปรากฏอยู่ในวรรณกรรมมุกขปาฐะเรื่องมหากาพย์อิเลียดและโอดิสซีของมหากวีโฮเมอร์ อารยธรรมของกรีก อารยธรรมของกรีกประกอบไปด้วยอารยธรรมเฮเลนิกและอารยธรรมเฮเลนิสติก อารยธรรมเฮเลนิกหรือยุคคลาสสิก ในสมัยมีการสร้างอาณานิคมเกิดขึ้น มีการปฏิรูปทางเศรษฐกิจ และผู้นำชุมชนเริ่มตั้งสภาและกลุ่มต่างๆ เพื่อจัดกิจกรรมสาธารณะ ซึ่งเป็นที่พบปะสังสรรค์ของบุคคลในนครรัฐ ซึ่งยุคคลาสสิกได้เกิดขึ้นนครรัฐใหญ่ๆ สองนครรัฐ ได้แก่ นครรัฐสปาร์ตาและนครรัฐเอเธนส์ อารยธรรมเฮเลนิสติก เป็นช่วงที่นครรัฐต่างๆของกรีกเสื่อมลง เนื่องจากสงครามเพโลพอนนีเซียน และแคว้นมาซิโดเนียนเจริญขึ้น โดยแคว้นมาซิโดเนียนมีกษัตริย์องค์สำคัญได้แก่ พระเจ้าฟิลิปที่สองได้นครรัฐกรีกไว้ในอำนาจ และกษัตริย์องค์ต่อมาคือ พระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชได้ทำการสร้างปลดปล่อยหัวเมืองกรีกต่างๆ บนเอเชียไมเนอร์ให้พ้นจากการปกครองของเปอร์เซีย มรดกทางอารยธรรมกรีก สถาปัตยกรรม ใช้ระบบโครงสร้างแบบเสาและคาน แผนผังอาคารเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีการสร้างเสาล้อมรอบอาคาร ซึ่งมีความแตกต่างตรงที่หัวเสา สามารถแบ่งออกได้สามแบบ คือ แบบดอริก แบบไอโอนิก และแบบคอรินเธียน ส่วนใหญ่ยังนิยมมาสร้างอาคารเพื่อกิจกรรมทางสาธารณะ เช่น วิหาร สนามกีฬา และโรงละคร เป็นต้น ประติมากรรม ส่วนใหญ่เป็นรูปปั้นเทพเจ้าที่มีลายเส้นกล้ามเนื้อและลายเส้นเอ็นคล้ายมนุษย์ที่มีชีวิต ดูเป็นธรรมชาติ จิตรกรรม ส่วนใหญ่เป็นลวดลายที่ปรากฏบนเครื่องปั้นดินเผา อาทิเช่น แจกัน ไห เป็นต้น นาฏกรรม หรือละครประเภทโศกนาฏกรรม และละครสุขนาฏกรรม การแสดงใช้นักแสดงชายทั้งหมด โดยทุกคนจะสวมหน้ากากและมีผู้พากย์และมีผู้ขับร้องส่งเสียงประกอบ วรรณกรรม วรรณกรรมที่โดดเด่นได้แก่ มหากาพย์ของโฮเมอร์เรื่องอิเลียดและโอดิสซี สะท้อนถึงความรู้สึกที่กวีมีต่อโศกนาฏกรรมในสงครามทรอย นอกจากนี้ยังให้ข้อมูลทางประวัติศาสตร์เกี่ยวกับสถานที่ที่สำคัญ ประเพณี วิถีชีวิต และความคิดของชาวกรีกอีกด้วย บุคคลสำคัญด้านปรัชญาของกรีก โซเครติส เกิดที่เทรน เขาสอนให้คนใช้เหตุผลและสติปัญญาในการแสวงหาความจริงเกี่ยวกับชีวิตมนุษย์ ไม่เน้นการท่องจำ แต่ใช้วิธีการตั้งคำถามโดยไม่ต้องการคำตอบ แต่ให้ผู้ถามคิดปัญหาเพื่อหาคำตอบด้วยตัวเอง เพลโตเป็นศิษย์เอกของโซเครติส เป็นผู้รวบรวมหลักคำสอนของโซเครติส และเป็นผู้ถ่ายทอดหลักการและความคิดของโซเครติสให้ชาวโลกได้รับรู้ เพลโตได้เปิดโรงเรียนที่มีชื่อว่าอะคาเดมี และได้เขียนหนังสือที่สะท้อนถึงแนวคิดเกี่ยวกับการปกครอง การศึกษา ระบบยุติธรรม ผลงานที่โดดเด่นจนทำให้เขาได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งปรัชญาการเมืองสมัยใหม่ คือหนังสือที่มีชื่อว่า สาธารณรัฐ ซึ่งเสนอแนวคิดในการปกครองประเทศและมีอิทธิพลต่อความคิดทางการเมืองของผู้คนทั่วโลก อริสโตเติลเป็นทั้งนักปรัชญาและนักวิทยาศาสตร์ เขาเป็นศิษย์ของเพลโตและเคยเป็นอาจารย์ของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราช อริสโตเติลเป็นนักปราชญ์และนักวิจัย นอกจากปรัชญาทางการเมืองแล้ว เขายังสนใจวิทยาการใหม่ๆ อีกด้วย อาทิเช่น ชีววิทยา ฟิสิกส์ ดาราศาสตร์ หลักตรรกศาสตร์ วาทกรรม จริยศาสตร์ และอื่นๆ ผลงานที่โดดเด่นของเขาคือหนังสือที่มีชื่อว่า การเมือง